สวัสดีครับ ก็คลิปนี้พี่มาพูด ใช้คำว่ามาพูดมาคุยแล้วกัน เรื่องบทที่เราจะมาเจอกันในฟิสิกส์เนาะ ซึ่งตอนนี้พี่หาได้มาเป็นฟิ2ตัว ก็คือรหัส 103 กับรหัส 121 ซึ่งรหัส 103 แล้วกันก่อน รหัส 103 หรือว่าฟิหลัก gen phys หลักของเราเนี่ย พี่ขอใช้อนุญาตใช้คำนี้แล้วกัน gen phys หลักของเราเนี่ย หรือ gen phys 1 ที่ปกติเราคุยกันเนาะ เราจะแบ่ง part midterm เนี่ย เป็น part กลศาสตร์ทั้งหมดนี้เลย ฟิสิกส์การวัด การเคลื่อนที่ใน 1 มิติ 2 มิติ เวกเตอร์ กฎการเคลื่อนที่งานพลังงาน กฎ conservation กฎการอนุรักษ์ แล้วก็โมเมนตัมเชิงเส้น แล้วก็พวกอะไรก็ตามที่เป็นเชิงมุมทั้งหมด อันนี้เราจะจบ part midterm ที่ทุกอย่างเป็นกลศาสตร์ทั้งหมด ซึ่งตรงเนี้ยมันพูดไงดี ทั้งหมดนี่ละกัน เกือบทั้งหมดนี่ เกือบทั้งหมดนี่ เนื้อหาเนี่ยจะคล้ายๆกับม.ปลายค่อนข้างเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็เนื้อหามันค่อนข้างทับกันเนาะ เนื้อหามันจะยังไม่ค่อยเยอะมาก แต่ถ้าเรามาคุยเรื่อง Final เนี่ยเราจะเปิดกันด้วย fluid หรือของไหล แล้วจบของไหลปุ๊บเราจะขึ้นเรื่องการสั่นและคลื่น ก็จะเปิดด้วยการสั่น แล้วก็คลื่นเสียง แล้วก็พวก superposition แล้วก็คลื่นนิ่งทั้งหลาย แล้วจบคลื่นปุ๊บ เราจะเข้าสู่ thermodynamic ซึ่ง thermodynamic เนี่ยก็จะแบ่งเป็นตัวของ part อุณหภูมิ กฎข้อที่1ของนิวตัน เอ้ย กฎข้อที่1ของ thermo ข้อที่2ของ thermo แล้วก็ทฤษฎีจลน์ของก๊าซเนาะ ซึ่ง final เนี่ย มันจะค่อนข้างใหม่ ใหม่ๆสำหรับทุกคน บทที่มันซ้ำกับม.ปลายเนี่ย จะมีแค่ fluid sound ใช่หลักๆเนี่ยจะเป็น2ตัวนี้ที่ค่อนข้างซ้ำกับม.ปลาย อันนี้อาจจะมีซ้ำบ้าง ซ้ำแบบนิดนึง กับอันนี้ที่ซ้ำกันแบบอีกนิดนึง แต่2อันนี้จะซ้ำกันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็จะมีมุมมองใหม่ๆเข้ามา และส่วนข้างล่างทั้งหมดเนี่ย จะเป็นเรื่องใหม่ละกัน จะเรื่องใหม่เกือบทั้งหมดเลย จะมีแค่สูตรเดียว 2สูตร 2 สูตรเท่านั้นแหละที่ซ้ำ แต่ว่าเกือบทั้งหมดจะเป็นเรื่องใหม่ เพราะฉะนั้น final จะเป็น part ที่ค่อนข้างใหม่สำหรับทุกๆคน ซึ่งจะค่อนข้างยากเลยทีเดียว เพราะว่าสูตรก็อาจจะยุ่งนิดนึง อาจจะยุ่งและเยอะนิดนึง แล้วก็เนื้อหาและมุมมองที่มัน up scale จาก midterm มาค่อนข้างประมาณหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ยากเกินเบอร์ ไม่ได้ยากเกินที่แบบจะทำได้ทำไม่ได้ เอ้ย จะทำไม่ได้อยู่แล้ว มันยากในเกณฑ์ที่ว่าถ้าเรา get ไอเดียมันก็ทำได้อยู่แล้ว และส่วนฟิสิกส์รหัส 121 อาจจะดูนิดเล็กๆน้อยๆ ตุ้มเป๊ะตุ้มเป๊ะนิดหนึ่ง ฟิสำหรับ Physical Science ฟิสำหรับ Physical Science เนี่ย พี่เขียนอันนี้เท่าที่พี่รู้มานะ ว่าหลักๆจะเป็นอย่างนี้ หลักๆของ for Physical Science เนี่ย ถ้าเราไปขอชีตติว ชีตเรียน ชีตอะไรจากรุ่นพี่ก็ตามเนี่ย หรือว่าจะเป็นห้องติวของปีก่อนๆนะ พี่พูดไว้แล้วกัน part midterm ข้างบนจะเป็น part mid ข้างล่างจะเป็น part final part midterm เนี่ย ตรงนี้เนี่ย จะค่อนข้างเป็นเหมือนฟิหนึ่ง ฟิหนึ่งรหัส 103 อ่ะ พี่วงไว้ให้รหัส 103 ก็เนี่ยเกือบทั้งหมดนะ ถ้าเรากรุ๊ปดูดีๆ เราจะสังเกตได้ว่าทั้งหมดเนี่ย มันคือเหมือนฟิหนึ่งเลยที่พี่พูดไปเมื่อกี้เกือบทุกอันเลย แค่ว่าเรากรุ๊ปให้มันแน่นขึ้น กรุ๊ปให้มันแน่นขึ้น มันก็เลยเนี่ย จากทั้งหมดนั่นน่ะ ของอันนี้ของ midterm อันนี้ของ final ของ Gen ฟิหนึ่งเนาะ แล้วก็ถ้ามาคุยเรื่อง final final เนี่ย หรือมันก็คือฟิสองที่เราคุยกันฟิสองหรือรหัส 23 2304 304 104อ่ะฟิรหัส 121 Final หรือมันก็จะคล้ายๆกับฟิรหัส 104 เนาะหรือฟิ2ก็เราจะเปิดด้วยไฟฟ้าก็คือไฟฟ้าทั้งหมดเลย ตั้งแต่ไฟฟ้ากระแสตรง ไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าสถิตก่อนเนาะไฟฟ้าสถิตก็จะมาคุยเรื่องสนามไฟฟ้าด้วยศักย์ไฟฟ้าด้วยอะไรต่างๆ แล้วพี่เห็นว่ามีไฟฟ้ากระแสสลับ แต่พี่ไม่ชัวร์ว่ามีกระแสตรงไหม เพราะว่าพี่ไม่ได้คอร์ส syllabus มาเหมือนกัน ถ้าได้คอร์ส syllabus ตัวเต็มหรืออะไรมา เดี๋ยวพี่อาจจะทำคลิปตรงสรุปตรงนี้ให้อีกรอบนึงเนาะแต่เท่าที่ณปัจจุบันก่อนละกันเท่าที่พี่รู้ แล้วก็ไฟฟ้าแล้วอ่ะอันนี้ถ้าเราคุยเป็นฟิ2แล้วกัน ตัวนี้จะเป็น midterm ของฟิ2และตัวนี้จะเป็น final ของฟิ2เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้อ่ะเราก็จะมี EMW Electromagnetic Wave หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะซึ่ง ก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่มันไม่ยาก แต่ว่าจะค่อนข้างใหม่ แล้วก็แสงทั้งหมดเลย ตั้งแต่การอะไร การเลี้ยวเบน กับการแทรกสอดของแสงเนาะ แล้วก็จะมีพวกเลเซอร์ มีพวกอะไรพวกนั้นด้วย แล้วก็มาตัวของฟิสิกส์ยุคใหม่ หรือตัวควอนตัมฟิสิกส์ ก็จะเรียนเกี่ยวกับตั้งแต่ทฤษฎีชไลดิงเงอร์ด้วย สมการชไลดิงเงอร์ ไอตัวของ H psi เท่ากับ E psi อย่างเงี้ยเนี่ย ก็มี แต่ไม่รู้นะว่าในนี้มีหรือเปล่า เพราะว่าพี่ก็ยังไม่ได้ขอ syllabus มา ตัวอย่างเช่น H psi เท่ากับ E psi หรืออื่นๆ เช่นพวก quantum state หรืออะไรที่แบบ basic basic อันนี้ก็จะเป็นค่อนข้างใช้คำว่า intro แล้วกัน intro to quantum mechanics แล้วเราก็จะจบด้วยฟิสิกส์นิวเคลียร์ ฟิสิกส์นิวเคลียร์ก็คือเป็นการมองเกี่ยวกับนิวเคลียสของธาตุซะมากกว่า ซึ่งบทนี้ไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็ 5 อันนี้วงเล็บไว้หน่อยละกัน คือถ้าไปดูห้องติว Gen Phy ปีก่อน Gen Phy 2 ปีก่อนเนี่ย มันจะมีตัวของ relativity ด้วย หรือทฤษฎีสัมพัทธภาพ แต่ในเนี้ย ในเท่าที่พี่หามาเนี่ยไม่มีในที่เจอนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าในเทคจริงๆ หรือในคอร์ส syllabus จริงๆ มีไหม เดี๋ยวพี่ขอเวลา research ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเจอหรืออะไร เดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ หรืออาจจะไปอัปเดตตอนอีกทีตอนที่ได้ติวห้องติวกันเลยเนาะ แต่เรามาคุยหลักๆในนี้แล้วกัน ซึ่ง midterm เมื่อกี้ก็คือเหมือนเมื่อกี้แหละ พี่พูดไปแล้ว พี่มานี่ final ให้หน่อยแล้วกัน final ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยจะค่อนข้างใหม่มากๆ Electromagnetic เอาง่ายๆ คือฟิตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นค่อนข้างใหม่ทั้งหมด ยกเว้นนิวเคลียร์ นิวเคลียร์เป็นเรื่องเดิมจากม.ปลาย นอกนั้นทั้งหมดเนี่ย บวก reli ด้วยอะ จะเป็นเรื่องใหม่ของฟิสิกส์เลยที่เราจะได้มาเจอกัน แต่ว่าถ้ามีข้อสงสัยหรือเรารู้อะไรเพิ่มหรือเราอะไรต่างๆ ก็เมลมาหาพี่ได้เลยนะในพี่ให้ไปในหลักนี่อยู่แล้วในนี้เนาะเมลพี่เอง 6534348323@student.chula.ac.th ถ้ามีคำถามหรือว่าอยากได้ไกด์หรืออยากได้อะไรก็ทักมาหาพี่ได้เลย เดี๋ยวพี่จะพยายามตอบให้ละกัน